สวัสดีครับ ผมคือตำรวจ RBK SPD นะครับ ผมจะไปดูเมชิแกนนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลานี้ มันนั้นได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยที่มันมี โอ้ไม่นะ มันตอนนี้กำลังมา ตอนนี้เมชิแกนตัวนี้มันกำลังมา ฉันต้องรีบไปจัดการช่วยเหลือประชาชนในนั้น ฉันต้องช่วยเหลือประชาชนในนั้น ฉันจะช่วยเหลือประชาชนในนั้น โดยที่ฉันต้องล่อเมชิแกนตัวนั้น แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่าง พวกเรา ตอนนี้มันหายไปแล้ว ฉันต้องรีบไปจัดการมัน ตรงนี้ ใครยิงวะ ไร้สาระ ตอนนี้มันน่าจะมา
บีบหื้อสักกำนะ ฮะ เขาบีบหื้อสักกำนึ่ง สามหน่อยครับ
โอ้ โน ตรงนี้ เอาไหม ก็ตอนนี้มีผี ไม่นะ อย่า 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 ลีลีลาลีลา อดตาลีลาอดกันละ โอ้ ชู มาแล้ว ช่วยเราด้วย เหมือนตัวนี้ 1% ฉันต้องรีบปิดแล้ว